สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเมื่อเสียบซิม TOT for work ใส่เครื่องโทรศัพท์ smartphone realme 3 แล้วเล่นเน็ตไม่ได้ทำยังไงดีอันนี้เนี่ยนะ ต้องบอกว่า หลังจากเสียบแล้วแปลกใจตอนเสียบซิม TOT ธรรมดามันไม่มีปัญหาเว้ยพอเสียบ for work ปั๊บอ้าวพี่มันขึ้นแบบนี้รูดเมนูทางลัดให้ดูจากข้างบนลงมาเนาะรูดเมนูทางลัดปาบลงมา ก็จะเห็นว่าเขามีเขียนว่าซิม1ไม่สามารถเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตได้โปรดตั้งชื่อจุดเชื่อมต่อสัญญาณกดเข้าไปจึก ก็จะเห็นว่ามันขึ้นหน้าต่างแบบนี้นี่จุดเชื่อมต่อสัญญาณนะอันนี้ต้องมาตั้งค่า เดี๋ยวต้องออกไปทำใหม่เพราะเหตุผลก็ยังงงๆอยู่ อันนี้มีให้เรา reset ไหนลอง reset เป็นไง มัน reset ได้ด้วยเหรอ ไหน reset เชื่อมต่อจุดเชื่อมต่อสัญญาณกู้ข้อมูล ไหนอ่ะกู้แล้วก็ไม่เห็นมีนี่ออกมาข้างนอกอันนี้ออกทำไมถึงออกมาข้างนอก ต้องบอกว่า ผมไม่รู้ว่าเครื่องอื่นเป็นแบบไหนมันมีเด้งมาที่เมนูทางลัดแบบนี้ไหมเพราะเคยมีคนมาพูดว่า A2 Lite ของเสี่ยวหมี่ก็เป็นคือมันเสียบปั๊บมันเล่นเน็ตไม่ได้เกาหัวแกกๆงงไม่เข้าใจ ต้องทำยังไงเครื่องอื่นผมไม่รู้นะไม่มีใครบ่นนี่นะเครื่องอื่นก็คงเหมือนกันมั้ง ก็ต้องเข้าไปตั้งค่าถ้าไม่เด้งที่เมนูทางลัดแบบนี้ถ้าเด้งที่เมนูทางลัดแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่จะไปที่หน้าตาเดิมตรงนั้นได้ยังไงเราก็ต้องเข้าไปในตั้งค่านะจ๊ะเผื่อเครื่องคุณมันไม่มีในเมนูทางลัดถ้ามีคุณกดจึ๊กตรงนั้นมันไปถึงเลยแต่ถ้าไม่มีค่อยมาดูที่ตั้งค่าจึ๊ก เมื่อเข้ามาในตั้งค่าแล้วเข้าไปตรงคำว่าซิมหรือเครือข่ายมือถือที่มีในเครื่องคุณน่ะเอาที่ใกล้เคียงอ่ะนะคือมันจะอยู่ในโหมดของซิม ของ เครือข่ายมือถือนะไม่รู้เครื่องคุณมันจะเขียนว่าอะไรเอาง่ายๆดีกว่า ใช้ดูเป็นแนวทางเอานะพี่นะใช้ดูเป็นแนวทางเอากดเข้าไปแล้วเนี่ยในนี้เนี่ยมันไม่มีอย่างอื่นข้างล่างข้างเรื่องอะไรเนี่ยมันไม่มีอย่างที่เราต้องการนะคุณต้องกดเข้าไปในซิมอันนี้เนี่ยไปหาคำว่าอะไรกดไปในซิมเราไปที่ซิม1เพราะเราเสียบซิมนี้ไว้ช่องซิมที่1เมื่อเข้ามาในที่ที่1แล้วเนี่ย คุณก็จะเห็นว่า มีจุดเชื่อมต่อสัญญาณนี่ชื่อจุดเชื่อมต่อสัญญาณเขาใช้คำนี้ในแต่ละยี่ห้อมันใช้คำไม่เหมือนกันบางยี่ห้อใช้ access point นะคุณก็ไปหาเอาแล้วกันมัน มีชื่อไหนก็เอาให้มันใกล้ๆเคียงๆประมาณเนี้ยมันจะอยู่ในโซนแบบนี้นะประเภทมืออะไรนะประเภทข่ายที่ต้องการแล้วก็เครือข่ายอะไรเงี้ยเครือข่ายก็ TOT Mobile มีปัญหาเราไปจุดเชื่อมต่อสัญญาณก็จะเข้ามาหน้าตาเดิมเห็นไหม เหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยเขาก็จะมีตรงนี้เครื่องหมายบวกผมไม่รู้เครื่องหมายบวกของคุณมันอยู่ตรงไหนคุณก็ลองเล็งๆเอาในเนี้ยมันจะมีให้คุณกดเครื่องหมายบวกจึกลงไป แล้วเมื่อกดเครื่องหมายบวกแล้วก็จะให้ตั้งชื่อนี่ตั้งชื่อกดตรงตั้งชื่อเนี่ยนะจึกลงไปแล้วเราก็กดTOT เนาะเราตั้ง TOT ตัวใหญ่ไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะได้ให้อินเทอร์เน็ตใหญ่ๆกับเราแล้วก็กดบันทึก เดี๋ยวไม่ใช่ไปไหนเล่าโอ้ยไปไกลเลยกดบันทึกเอา หลังจากนั้นเราก็ไปตรง APN เนาะกดที่ APN แล้วก็ตั้งคำว่าอินเทอร์เน็ตเนาะอินเทอร์เน็ต พิมพ์ถูกไหมเนี่ยถูกเนาะแล้วก็กดบันทึกตรงนี้นะกดบันทึกจึกลงไปเสร็จแล้วเราก็ไปกดบันทึกข้างบนตรงมุมขวาด้านบนนะมีคำว่าบันทึกอยู่เราก็กดคำว่าบันทึกจึก เพียงเท่านี้เองเราก็จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นี่มันติ๊กถูกไปแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ไหนเราลองออกมาข้างนอกเราลองให้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเปิดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจึ๊กลงไปเปิดเชื่อมไหม ก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ไหนดูซิ โอ้ เป็น 4G ในหน้าบัตรนาวเลยเหรอไหนกดไปดูตั้งค่า <laughs> เราไปดูในตั้งค่าเป็น 4G ในทันทีเลยเหรอไหนดูสิโอ้ 4G จริงๆด้วยอ๋อไม่ต้องไปตั้งเข้าไปในซิมใหม่ แล้วก็เนี่ยเครือข่าย TOT Mobile ไหนดูซิ เข้ามา แล้วค้นหาทำไมเนี่ยเดี๋ยว อ๋อมันตั้งเอาไว้ตอนที่แล้วเหรอโอเคงั้นไม่ต้องออกมาก็ไปดูคลิปที่แล้วก็แล้วกันว่าตั้งค่าตรงไหนยังไงให้ ไปเชื่อมต่อ 4G เพราะว่า ถ้ามันไปจับเสาที่เป็น 3G มันก็เป็น 3G อยู่อย่างนั้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นต้องไปดูคลิปย้อนหลังไปทำยังไงให้เป็น 4G อันนี้อยู่ในเครื่อง realme 3 อันนี้เรามาทำเรื่องเสียบซิมแล้วมันไม่ยอมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตคือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้เปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ตั้งจุดเชื่อมต่อเอาไว้คุณก็ต้องไปตั้ง access point หรือจุดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในเครื่องโทรศัพท์ก็ไม่มีอะไร ยากนักก็ต้องเล็งๆชื่อมันหน่อยชื่อมันนั่นค่อนข้างไม่เหมือนกันในแต่ละเครื่องอาจจะรู้สึกวุ่นวายหน่อยแต่มันถูกพี่นะมันถูกอันนี้ไม่ต้องเข้าใจว่ามันถูกแต่วุ่นวายนิดหน่อยรับได้ทำไมมันไม่ auto วะเลยเงี้ยนะเราไปดีในใจเราคิดอย่างนั้นนะโอ้คิดซะดังเลยก็นะเครื่องค่ายอื่นๆมัน auto อ่ะแต่คุณไม่ auto เรารู้สึกว่าแหมพี่ทำไมถูกนั้นรับไม่ได้เลย แล้วก็เจอกัน ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ